ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่อ่ะปุ้ย
ตัวนี้ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อยอ่า
เจ็ดพันกว่าบาทเนาะอ่าเจ็ดพันกว่าบาท
ประมาณเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดพันสามร้อย ถ้าอันนี้ในกรณีที่ลูกค้าจัดเต็มนะคะแต่ถ้า
ค่ะ อือฮึ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่เมียว
สวัสดีจ้าน้องปุ้ย
เนาะก็ตัวนี้เป็น Honda Jazz ปี สองพันสิบสี่ นะคะเป็นตัว
จ้ะ
V เกียร์ออโต้เนาะ
ใช
ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินมาในราคา
่
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โหสามแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ปี สองพันสิบสี่
ราคาสวยๆ รถก็สวยนะคะ
ออกป้ายแดงมามือเดียว
เท่าไหร่ เท่าไหร่
อุปกรณ์ทุกอย่างครบภายในรถเนาะ
ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่อ่ะปุ้ย
ตัวนี้ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อยอ่า
เจ็ดพันกว่าบาทเนาะอ่าเจ็ดพันกว่าบาท
ประมาณเจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย ถ้าอันนี้ในกรณีที่ลูกค้าจัดเต็มนะคะแต่ถ้าลูกค้าดาวหน่อยอ่ะ
ค่ะ อือฮึ ใช่
ค่างวดก็จะ
ไม่ต้องใช้เงินออกรถอืม
ใช่ ค่างวดก็จะซอฟลงมาหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะกฤษดาทำให้
ดอกเบี้ยก็ สตาร์ทเริ่มต้นที่สองจุดเจ็ดเก้าอ่าสองจุดเจ็ดเก้า
เท่าไหร่ เยี่ยมอือหือ
ถึง สามจุดแปดเก้า ดอกเบี้ยถูกมาก
ค่ะ
และที่สำคัญบอกเลยรถคันนี้สวยมากพี่เหมียว เป็นรถเดิมไมล์แท้ออกห้างป้ายแดงเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขาหน่อย ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบสี่ ก็จะมีชุดแต่งรอบคัน และอันนี้คือลูกค้าแต่งออกมาจากโชว์รูมเลยเนาะ
อืม
โฉมไฟกระจังหน้าของเขาเนาะ
จ้ะ
นี่เราอยากให้ดูอันนี้หน่อย
ค่ะ
นี่เราอยากให้ดูอันนี้หน่อย เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้มันจะเป็นไอตัวตัวไอตัวพลาสติกนะคะ ตัวกรอบตรงนี้พลาสติกที่ปิดพวกช่วงเครื่อง
คือบอกได้เลยว่า
ไม่มีรอย
ใช่ คือใหม่มาก
เพราะอะไรอยากรู้ไหมปุ้ยเพราะอะไร
ค่ะพี่เหมียว
รถที่อันเนี้ยไม่มีรอยด่าง ไม่มีกรอบแตกรถเขาจอดในที่ร่มตลอด
ใช่ค่ะ ใช่แล้วกระจังหน้าของเขาอันนี้จะเป็นสีเงาเงานะคะดำเงา
นะคะ สุด จ้ะ
เนาะ ดำเงา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรังผึ้งของเขาก็จะเป็นสแต
ใช่
คล้ายๆสแตนเลสนะ เป็นโครเมียมนี่เลย
ค่ะ ได้สเกิร์ตนะคะ อันนี้
อ่า สเกิร์ตชุดแต่ง
ได้สเกิร์ตรอบคันเลย แม็กก็ได้นะคะ
ใช่แล้ว นี่เลย ยางขอบ สิบห้า สิบหก เนี่ย
โอ้โห
ตอนเนี้ย แม็กก็อันนี้ก็ลูกค้าใส่มานะคะ อันนี้ก็แม็กเดิมจากลูกค้าเนาะ ขอบยางค่ะ เหมือนที่บอกไว้จอดในร่ม นี่ อันนี้ก็ติดจากโชว์รูมเลยนะคะมือจับของเขาจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ
อ่า จ้ะ มันทำให้ดูกลมกลืน ดูแนวสปอร์ตยิ่งขึ้นไปเพราะบางทีเนี่ยอะใส่โครเมียมมันอาจจะไม่เข้ากับตัวรถ
ใช่แล้ว เนาะ
บางคนก็ไม่ชอบ
อ่ะฮะ ใช่แล้ว อันนี้เขาก็จะแต่งแค่ลงล้อมานิดนึง
อ่ะ ใช่
ที่เหลือจะเป็นเดิมๆหมดเลย
เซ็นเซอร์หลังก็มีสปอยเลอร์เป็นไง
ใช่แล้วสปอยเลอร์ ทุกอย่าง
สปอยเลอร์หลังก็มีนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในเนอะ
ไปเลย นี่ให้ดู
เดี๋ยวเรามาดูตัว body กัน
พี่เหมียวบอดี้ด้านใน
จ้ะ
โอ้โห
อ่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแจ๊สนะ ตัวนี้โฉมใหม่ change ใหม่ ที่วางแก้วก็มี
ค่ะ คอนโซลด้านหน้า โอ้โห บอกได้เลยว่าสะอาด
ตะลึง ค่ะ ตะลึงมาก
ไม่มีรอยกรอบ คือทุกอย่างเนาะ ไม่มีแม้แต่รอยเกา
อืม
ติดวงติด
ค่ะ
คือทุกอย่างนะคะ
ใช่
เดิมๆสมบูรณ์
ปุ้ยนี่รู้แล้วทำไมคนถึงชอบฮิตใช้แจ๊สมากเพราะอะไรพอขึ้นมานั่งนะ
ใช่
มันเหมือนเป็นรถคล้ายๆ เราคิดว่าเรานั่งเอาผาดอยู่
อ่า
เราคิดว่าเรานั่งเอาผาดเพราะอะไรรู้ไหมคะ วิสัยทัศน์การมองเนี่ยตรงช่วงนี้มันจะเป็นช่วงยาว
มันมันมองเห็นเนาะ
นะคะเสาใช่ที่สำคัญ
มี
บางทีเนี่ยพี่ขับรถใช่ไหมมันมองไม่เห็นตรงนี้มันจะทึบ
ค่ะ ใช่แล้ว
ตรงนี้มันมีที่มองให้ด้วย
อ่า
ไม่ว่าคุณจะเลี้ยวหรือว่าจะจอดสะดวกมาก
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะ เขาถึงนิยมใช้แจ๊สกัน
เนาะ
ส่วนพวงมาลัยสามก้าน นี่พวงมาลัยสามก้าน Airbag เอ บี เอสครบ
ทุกอย่างครบใช
นะ
่
ซูมเบาะเลยจ้ะ เบาะนะจ๊ะ จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานออกมาจากห้างก็เบาะนี้เลย
ค่ะ
ส่วนเบาะดะแถวที่สองเนี่ยคุณสามารถพับได้นะคะ คุณเอาไปวางของหรือว่าขายของเปิดท้ายก็ได้ค่ะ
อันนี้พับลงได้เนาะ
เหมือนเป็นรถ
นี่
เอช ยู วี ย่อมๆปะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันเนาะอ่าสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่แล้ว เนาะ
Honda Jazz ตัว V นะคะ Honda Jazz ตัว V สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
รับจัดไฟแนนซ์ทุกอาชีพรับปรึกษาด้วย
ดู ใช่ค่ะดูแผงประตูพี่เหมียวด้านลงด้านหลังคือสมบูรณ์มากเบาะเนาะนี่มีที่วางของมีพรมรอบคัน
อืม จ้ะ โอ้โห เรอเรอ perfect
พรมพรมกระดุมลูกค้าใส่มาให้รอบคัน
ผมกระดุม สี่พัน นะคะ
ใช่ค่ะอันนี้
ใส่มาแล้วก็ให้ไปด้วย
ใช่แล้วเบาะ
คันนี้แม็กก็ให้ สเกิร์ตก็ได้
อือ คือได้ครบหมดแล้วอะ
โอ้โหคือเอาไปขับอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก็ได้อืม
ใช่เบาะก็ยังเป็นเบาะหนังคือคือมันพร้อมเลยเบาะด้านหลังเหมือนพี่เหมียวบอกสามารถพับได้นะคะแล้วก็เก็บของด้านหลังเนาะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ใครที่แบบว่าขายของตามตลาดนัดอ่าเปิดท้ายขายเสื้อผ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถนี่บรรทุกของขนของได้ไปขายเปิดท้ายได้เลย
ค่ะถูกต้องเอาไปเลย